โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกบูโอ้ยค้างค้างค้าง
ป้าสีมีมันเล็งรออยู่ไอฮานเลย อยู่ซ้ายอยู่กล่องซ้ายเออตรงนั้นแหละ
อยู่กลางเยอะกลางกับเอทางเอทางบีไม่มี
มันนั่งอยู่ ขวามาแล้วขวามา กลางกลางก็โผล่ โดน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 
เอาเอา
ป้าสีปาระเบิดไปขวาเลยปา
โอ้ย ไอ้ค้างเออ พี่รู้แล้วว่ากดอะไรไอ้นี่เว้ย สลับมือกด H กด H
เออใช่มันมันจะเริ่มตรงนี้แต่ผมปรับเป็น alternate
ยังไม่เห็นตัวมันเลยมันยิงเกือบโดนพี่อ่ะ กลัวเฮียอะไรยิงแม่งเลย
อยู่ห้องขวาตัวหนึ่ง
เฮ้ยมั่วโดนหนึ่ง
ขวามือพี่เออตรงนั้นแหละ อยู่ตรงกล่องพี่ข้างใน หลังหลัง ประสินเออตรงนั้นแหละประสิน โดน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  มันมาแล้วข้างหน้า
เฮ้ยแก๊งมันมาแล้วนี่หว่า
โอ้มันเอาเพื่อนมาเพียบเลยพี่ไม่น่าไหว
เออใช่มันเอาแก๊งมันมาแล้วไหวดิ
ตัวท้ายโลอ่ะ
มันพาเพื่อนมาแล้ว <laughs> สามคนได้พวกน่ะสามสี่คน บี บี บี
เอมีเอมีเอมี
เอเอสามเหรอเอสามอยู่เอสาม
โอ้ยโอ้ ยยิงดิไอ้เป็ดเออ ไอ้เชี่ยนั่งดูกูอยู่ได้เหมือนพ่อใหญ่เลยสัตว์ <laughs> นั่งดูกูโดนยิงไอ้เวน เออ
เฮ้ยบีบี เข้าบีวะ โหตายแล้ว
ไอ้เหี้ย พระสินบนหัว
รู้แล้วมันสองทางเลย <laughs> ไม่รู้จะเอาตรงไหนดี <laughs> แม่งไม่น่ามาอยู่ตรงนี้เลย
มันไปกลางแล้ววะ
พี่กะจะปีนขึ้นบันไดไงไอ้ทางโน้นไม่ขยันมาจิ๊บเป่งเลย
มันอยู่กลางเยอะเลยพี่ เอาตายกันหนึ่ง
แม่งเข้าแล้วแม่งเข้าพร้อมกันเลยนะไอ้เวร แอะแอะแอะ แอะแอะเฮ้ย ใช่เปล่า
โอ้เฮ้ยเดียวจอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล็งไวไหวคนนี้โหดว่ะ เล็งไวแต่ไม่โดน เอ้ยเอาเรื่องเว้ยเอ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 ้ยโอ้โดนจนได้
เออ เฮ้ยเอาเลย
วางเอวิ่งไปไหนพี่ พี่ไม่ยินเสียงจริงเหรอ อ้าว ต้องปาทำไมอ่ะ อ้าวเรายิงให้เขารู้อีก
อย่างเงี้ยเขารู้อีก เฮ้ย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 
อัจฉริยะ เอจนจนเอไม่กล้ามา
บีบีมันย้ายแล้วมันจะย้าย มันจะเข้าบีว่ะมันจะดันบี จะดันเข้าบี บีเริ่มเหลือน้อยแล้วคนบีเยอะนะ ไอ้นั้นเริ่มจะตายแล้ว
ตัวหนึ่ง เอ้าโดน อยู่บ้านพี่อยู่บ้านสองตัวดักอยู่ สุดท้ายอยู่น้ำบ้านอะ อยู่ตรงอุโมงค์อะพี่
โอเคโอเค
มันออกไปจุดเกิดมาแล้ว อยู่หลังกำแพงเกิดมันพี่ เฮ้ยมัน
สวย มันไปเปิดแฮกเหรอวะ
นะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย พระสินีมันเล็งรออยู่ไอฮานเลย อยู่ซ้าย อยู่กล่องซ้าย เออตรงนั้นแหละ
อยู่กลางเยอะกลางกับเอทางเอทางบีไม่มี
มันนั่งอยู่ ขวามาแล้ว ขวามา กลางกลางก็โผล่ โดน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 
เอาเอา
ป้าสิปาระเบิดไปขวางเลยปา
โอ้ย ไม่ค้างอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
โดนโดนโดน อีกตัวพี่อยู่นั่นเลยสเกล สองตัวสองตัว
ไปเอนะ สี่คนน่าจะเอาอยู่
สเกลใช่ไหมตรงนี้
เอเคละ ตัวสเกลไปบ้านละ ป้าสินอย่าบุกเลยดีกว่า อยู่ขวาเลย อีกตัวเอฟอีกตัวอยู่บ้าน อยู่อุโมงค์ตัวหนึ่ง อีกตัวอยู่ซ้ายมือป้าสิน มันกลับไปบ้านแล้วมันเดิมเอ้าไม่ไม่ต้องละ มันดักอยู่
เฮ้ย ไอ้ยานิดเหมือนกันน่ะ
มันดิส
โอ้ เออสวย
นี่ของแท้
เอาล่ะคอมผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะบ๊ายบาย